ในการเตรียมความพร้อมการป้องกันพวกนี้ค่ะมันจะต้องเริ่มจากการกำหนดมาตรการแต่ถ้าเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยค่ะเราก็ต้องมาดูว่าเราจะมีการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินเพื่อลดผลกระทบที่น้อยที่สุดได้อย่างไร
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Poll Talk by สวนดุสิตโพลนะคะวันนี้เราอยู่กันกับดร.พรธิดาเทพประสิทธิ์ค่ะผู้อำนวยการศูนย์สิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของบทเรียนจากเหตุการณ์ระเบิดที่โรงงานกิ่งแก้วค่ะโดยสำรวจในกลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น 1,266 คนค่ะสำรวจเมื่อวันที่ 6-9 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาโดยผลโพลข้อแรกนะคะประชาชนก็มองว่าเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงค่ะแล้วก็สร้างความเสียหายให้อย่างมากรองลงมาคือเจ้าหน้าที่นะคะขาดอุปกรณ์เครื่องมือค่ะทำให้ระงับเหตุนะคะควบคุมเพลิงได้ล่าช้า
ค่ะ อือหือ
อาจารย์คะการระเบิดครั้งนี้ในโรงงานนี้มีสารเคมีอะไรและมีผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะ
สำหรับตัวสารเคมีนะคะที่ตอนนี้พวกเราน่าจะได้ทราบจากข่าวแล้วนะคะจากสื่อก็คือตัวสไตรีนโมโนเมอร์นะคะซึ่งโดยผลกระทบของตัวสไตรีนโมโนเมอร์ค่ะมันมีความเป็นพิษอย่างเฉียบพลันกับเรื้อรังนะคะมีผลกระทบต่อในเรื่องของการทำให้เกิดการระคายเคืองเมื่อเรามีการสัมผัสที่ผิวหนังดวงตานะคะหรือว่ามีการสูดดมเข้าไปแต่ถ้าเป็นเรื่องของการได้รับสัมผัสเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งได้ทั้งในคนและก็สัตว์นะคะสำหรับผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะมันก็จะมีผลกระทบในระดับที่ต่ำรวมไปถึงตัวมันเองเนี่ยสามารถที่จะย่อยสลายได้เองด้วยทางด้านชีวภาพนะคะแล้วก็ในส่วนของผลกระทบทางน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เกิดผลกระทบต่อการขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำได้แล้วก็ในส่วนของอากาศควันสีดำที่เกิดขึ้นที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์มันก็ทำให้เกิดก๊าซตัวคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์กับอีกตัวหนึ่งก็คือในกลุ่มของสารอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนทั้ง3ตัวเนี่ยก็มีผลกระทบต่อสุขภาพได้เช่นเดียวกันค่ะ
ผลโพลข้อถัดไปนะคะประชาชนก็มองว่าสาเหตุของการระเบิดครั้งนี้น่าจะเกิดจากการรั่วไหลของสารเคมีรองลงมาคือเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยที่ไม่น่าจะมีประสิทธิภาพมากนักอาจารย์คิดว่าการระเบิดครั้งนี้เกิดจากสาเหตุอะไรคะ
เป็นไปได้ว่ามันเกิดจากกระบวนการผลิตที่มาจากสารเคมีก็คือตัวสไตรีนนะคะแล้วก็มีแก๊สอีกตัวหนึ่งก็คือเพนเทนอาจเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดการรั่วไหลของเพนเทนก่อนด้วยคุณสมบัติทางกายภาพเนี่ยมันสามารถทำให้ลุกติดไฟได้ง่ายแล้วก็มันทำให้เกิดการปะทุของตัวสไตรีนซึ่งอยู่ถังในบริเวณด้านข้างนะคะ
โดยสิ่งที่ประชาชนนะคะอยากจะฝากบอกรัฐบาลในเรื่องของเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนี้นะคะอันดับหนึ่งค่ะอยากให้ทางรัฐบาลค่ะมีการตรวจสอบโรงงานอย่างต่อเนื่องเป็นระยะนะคะเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำแล้วก็อยากให้มีมาตรการเยียวยาแล้วก็ตรวจสุขภาพประชาชนด้วยอาจารย์คะในประเทศไทยเราเนี่ยค่ะเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
จะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยลองย้อนไปเมื่อปี 63 อะค่ะเราจะเห็นว่ามีเหตุการณ์ท่อก๊าซรั่วที่จังหวัดสมุทรปราการเช่นเดียวกันแต่ถ้าเราลองย้อนไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วก็จะมีเหตุการณ์ในเรื่องของการระเบิดของคลังสารเคมีที่คลองเตย
อย่างนี้ภาครัฐควรจะต้องรับมือยังไงคะ
ในกรณีที่เกิดในของอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยค่ะส่วนกลางก็อาจจะเป็นใน ส่วนของกรมโรงงานอุตสาหกรรม การนิคมอุตสาหกรรม กรมควบคุมมลพิษ ส่วนของท้องถิ่นเองเนี่ยก็สามารถเชื่อมโยงไปได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัด ในการเตรียมความพร้อมการป้องกันพวกนี้ค่ะ มันจะต้องเริ่มจากการกำหนดมาตรการ แต่ถ้าเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมาดูว่า เราจะมีการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินเพื่อลดผลกระทบที่น้อยที่สุดได้อย่างไร มันก็จะนำมาสู่ในเรื่องของการเยียวยา นอกจากการเยียวยาแล้วอะค่ะ มันจะต้องมีเรื่องของการฟื้นฟูให้สุขภาพและสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยกลับมาเป็นปกติได้เร็วที่สุด
ในเรื่องของบทเรียนที่ได้รับค่ะประชาชนก็มองว่าควรมีการให้ความสำคัญกับงานบรรเทาและก็ป้องกันสาธารณภัยให้มากขึ้นอาจารย์คะในเรื่องของโรงงานสารเคมีอันตรายผังเมืองการป้องกันภัยเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องราวเหล่านี้เราควรจัดการยังไงให้มันอยู่กันได้อย่างมีความสมบูรณ์คะ
ค่ะ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็คงต้องกลับมาดูในเรื่องของการปฏิรูป ในเรื่องของการวางผังเมืองนะคะ แล้วก็เรื่องของแผนระงับภัยฉุกเฉินนะคะ ซึ่งตรงนี้จะต้องรวมไปถึงในเรื่องของระบบการเฝ้าติดตามระวังคุณภาพทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็สุขภาพควบคู่กันไปด้วยนะคะ
ในภาพรวมนะคะประชาชนก็ยังไม่ค่อยพอใจกับการรับมือแก้ปัญหาในครั้งนี้ค่ะอาจารย์คะอย่างที่อาจารย์บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันมีเกิดขึ้นมาซ้ำๆครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ทำไมถึงยังรับมือได้ไม่ดีคะ
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเห็นว่าเมื่อเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่อะค่ะจะไม่ทราบเลยว่า มีเพลิงที่เกิดขึ้นเนี่ยจากสาเหตุใดหรือมีเชื้อเพลิงประเภทไหน แต่ถ้ามีการจัดทำฐานข้อมูลสารเคมีพวกนี้จะทำให้เราทราบถึงชนิดสารเคมี ปริมาณสารเคมี รวมถึงวิธีการจัดการนะคะเกี่ยวกับสารเคมี
ในช่วงนี้นะคะเราอยู่กันในช่วงของโควิด -19 นะคะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์สิ่งแวดล้อมค่ะมีข้อแนะนำอะไรบ้างคะสำหรับการจัดการขยะติดเชื้อที่จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมบ้างค่ะ
หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วเนี่ยเรานำมาพับม้วนแล้วก็ เก็บใส่ถุงพลาสติกหรือถุงซิปนะคะแล้วก็เขียนติดไว้นิดนึงว่าเป็นหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว แล้วก่อนที่เราจะปิดถุงผูกถุงเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการฆ่าเชื้อลงไปด้วย โดยการใช้สเปรย์แอลกอฮอล์หรือว่าน้ำยาฆ่าเชื้อลงไปในถังนะคะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการ Poll Talk ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ